โอ้ มันน่ากินมากมาก
ฟางหิว จังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ลืมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับฟางอีกแล้วนะคะ วันนี้ฟางหิวนะคะ หิว แมว หิวแมว หิวแมว วันนี้จะมากินแมว กินแมว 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 บอกก็หน่อยครับ บอกมือให้ท่านผู้ชมหน่อยครับเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนตุ๊กนะเจ้าอ้วนตุ๊กนะอึ๊บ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 ไม่ให้ไปหรอก วันนี้จะกินแมวโชว์ครับ วันนี้จะกินแมวโชว์ครับ โอเค วันนี้นะคะฟางจะมากินเมนูแบบกรุบกริบจุ๊บจิ๊บแต่แซ่บๆอะไรอย่างงี้แม้มันก็คือยำส้มโอจบ <laughs> ใช่มันคือยำส้มโอทุกคน แต่ว่ามันมันเป็นเมนูที่เราไม่ได้กินบ่อยๆนะสำหรับฟางนะ คือมันไม่ใช่เมนูที่แบบ กินบ่อยๆเหมือนข้าวหรือยำมะม่วงอะไรเงี้ยเนาะ เออ แบบแล้ว เหมือนมันหาไม่ค่อยได้ แล้วฟางก็เลื่อนชอบไถเดลิเวอรี่ในแอปอะไรเงี้ย บ่อยๆ ชอบเผื่อเออจะเจอเมนูน่ากินอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ไปเลยไปเจอเมนูนี้เข้านะคะ ในร้านร้านหนึ่งจำชื่อร้าน ไม่ได้อีกแล้วอะ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ มันก็คือนั่นแหละยำส้มโอ ซึ่งแบบเฮ้ยแบบมันดูดีนะคะ ในราคาเท่าไหร่วะหกสิบมั้ง เออ คือแบบเขาก็ให้มาแบบเยอะอยู่นะ แบบส้มโอก็ดูดีฉ่ำๆ แล้วก็เนี่ยมันเป็นน้ำยำแบบยำมะม่วงเลยอะชอบอะแบบเนี้ยน่ากินมากเลย เนี่ย ดูดีมาก แล้วก็เครื่องยำก็แยกมาให้ ทุกอย่างแยกมาให้ คือแบบแพ็คแกะดีมาก สมราคา เออ เนี่ยกุ้งเกิ้งถั่วเธอมีครบ คิดว่าน่าอร่อยแน่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลย โอ้ยเล่นกับแมวเหนื่อยเลย ไม่ใช่อะไรนะ มันหนัก มันหนักมากเลยอีแมวตัวเมื่อกี้ มันหนักตั้งห้าโลกว่านะทุกคน คิดดูเราอุ้มเหมือนยกของห้าโลตั้งนานไง มันก็เลยเหนื่อยเลยเนี่ย <laughs> อืมใส่อะไรก่อนวะ ใส่ พริกกับหัวหอมก่อนแล้วกัน จึ๊ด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  อ่ะ เออต้องเป็นเสียงแมวเข้าหน่อยนะคะ เพราะตอนนี้ลูกๆกำลังคึก ไล่กันอยู่ มีปลากรอบ ดีใจอะไรขนาดนั้น โอ๊ยนะ แมวกรี๊ดเลย ใส่น้ำยำทีหลังแล้วกันนะ อะไรอะจื้มร้องทำไม มันร้องแบบมันร้องใส่น้องอะค่ะว่าแบบฉันใหญ่นะ เออมันชอบแบบ แสดงว่าฉันใหญ่นะ ฉันเป็นลูกพี่ด้วยการร้องโหยหวนนะคะ เพราะว่าสู้จริงก็สู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อันนี้มีน้ำจิ้มสำหรับแบบจิ้มแยกมาด้วยนะ ก็ไม่ใช้มั้งเก็บไว้ หวานเกิน นี่แค่นั้น เฮ้ยชอบน้ำจิ้มแบบนี้มาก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 น้ำปลาหวานเนี่ย น้องก็ราดเลยเนาะ อย่างนี้นึงเดี๋ยวมันหก เดี๋ยวมันเหี่ยเด้อ ข้าเจ้าเดี๋ยวมันเหี่ยเด้อข้าเจ้าแทดัน เทเลยนะโอ้ มันหล่นมาเป็นพวงเลยอะไม่ให้กระจายเลย อืม มีความน้ำลายไหลเนี่ยทุกคนมันน่ากินมาก เฮ้ยเฮ้ยแต่เอาจริงๆนะ ถ้าสำหรับฟางนะ คือ น่าจะครั้งแรกกับยำส้มโอแบบนี้นะ คือเคยกิน เคยกิน ยำที่มีส้มโออะแต่มันไม่ใช่ยำส้มโออะมันเหมือนเป็นยำปลาอะไรสักอย่างของพื้นเมืองอะแล้วมันใส่ส้มโอ อืม แต่อันเนี้ยคือยำส้มโอ <laughs> อ่ะทุกคนให้ดูใกล้ๆก่อนว่ามันน่ากินมากๆ เห็นไหม มันน่ากินมากๆเลยนะทุกคน อู้ ไหม ชึบ ชึบ อืม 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 อร่อยมาก อร่อยเลย บอกเลย อืม อืม อืมดี ความเหนียวมือ ขอบรรยาย ความฟินนี้แป๊บ คือ feel น้ำยำอะเหมือนกินยำมะม่วงเลย ถ้าเจอร้านไหนก็อร่อยก็อร่อยนะ แต่ร้านนี้อร่อยน้ำยำอะอืม แต่มันจะต่างกับมะม่วงตรง พอเรากัดเนื้อส้มโอเข้าไปอะมันจะมีความแบบ น้ำแตกในปากอะทุกคน
น้ำแตกในปากอะ
เออ มันจะแบบกรึ๊บแล้วก็ฟูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็นัวไปพร้อมกับน้ำยำใช่ปะคือมันก็เลยแบบ เออดีว่ะ เฮ้ยดีเลย ชอบชอบชอบ อืม ส้มโอร้านนี้ก็คือดีด้วยนะ คือถ้าคุณทำเองอะ แล้วคุณเลือกส้มโอไม่เป็นก็ลำบากเลยนะ ต้องไป ต้องไปคาดเดาว่ามันจะอร่อยไหมนะ เพราะว่าส้มโอมันเป็นส่วนวัตถุดิบหลักมันก็จะสำคัญมากๆกับเมนูนี้ ส้มโอร้านนี้เขาเลือกมาแบบโอเคอะ คือมีความหวานเปรี้ยวดี บางชิ้นอาจจะติดขมนิดๆ เออ ตามสไตล์ส้มโอเนาะ จังหวะที่น้ำมันแตกในปากอะทุกคน แล้วมันแบบ อ่ะปกติเรากินส้มโอ ถ้ากินส้มโออย่างเดียวใช่ป่ะ แล้วจังหวะน้ำแตกในปากชุ่งมันก็จะแบบเออเปรี้ยวๆอะไรอย่างงี้นะ เปรี้ยวๆกระชูดกระชูดอะไรอย่างงี้นะ แต่พอเรามากินในยำแบบเนี้ย พอจังหวะที่มันแบบเคี้ยวแล้วปึ๊ส ในปากอะ แล้วมันไป แล้วมันนัวเข้ากับน้ำยำอะ มันแบบ มันก็จะเป็นความเปรี้ยวอมหวานเค็มแบบเผ็ดสามสี่รสเลยจ้าแม่ เออ คือมันก็เลยแบบดี อันนี้คือเลิศมากฟิน จังหวะกินเคี้ยวนี่คือฟินมากจริง อืม แล้วกินกับท็อปปิ้งอีก โอ้โห เลิศ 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 อืม โอ้มันเยอะอะ ทำไมรู้สึกว่ากินไปตั้งเยอะแล้วไม่ลดเลยวะ อืม เดี๋ยวเรียกฝ่ายเทศบาลมาเก็บ อืม กินไปก็ดูหนังแอคชั่นไปนะคะ แมววิ่งไล่กันอยู่ อืม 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 สุดยอด อืม อืม สุดยอด โอ้ย โอ้ย ได้ยินเสียงไหมคะทุกคน เหมือนบ้านจะถล่มแล้วค่ะตอนเนี้ย อย่ามาโดน โต๊ะข้าวฉันก็พอ ไม่งั้นนี่ได้หนึ่งช็อตฮา เริ่มอิ่มอ่ะทุกคน มันแน่นวะ นี่ตัวส้มโอก็แน่นเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเลย ลองไป search ดูนะ แต่ว่าจำชื่อร้านไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวลองไปหาให้ ใน Robinhood Only นะคะ บอกก่อน <laughs> ทุกคนเห็นคนบ่นกันเรื่องแบบว่า เหมือน Robinhood อะมันหาคนขับนาน หาคนขับยากอะไรเงี้ย จริงๆ จริงๆมันก็เป็นเรื่องเข้าใจได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปใหม่อ่ะ เออ แล้วมันมีแอปหลักอยู่แล้วอะที่ เอ่อ ไลน์แมนเยอะๆ เอ้ยไม่ใช่ ที่ไรเดอร์เยอะๆอ่ะ เออ เพราะฉะนั้น เหมือนมันทุกอย่างก็ต้องใช้เวลาในการที่จะมีคนมาสมัครเพิ่มหรือจะมีคนมาเปลี่ยนมาเป็นไรเดอร์ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็ทำใจนิดนึงนะคะ เออ ในเรื่องของไรเดอร์ที่ยังไม่เยอะพอนะคะ ก็ อืม แต่ว่าสำหรับฟางอะคือ ใช่ฟางก็หลายครั้งนะที่กดไปแล้วไม่มีไรเดอร์รับอะไรเงี้ย ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เออ ก็แต่ก็ไม่เคย ไม่เคยท้อใจนะคะ ไม่เคยหงุดหงิด ไม่เคย เอ่อ อะไร เพราะว่าเข้าใจว่า เออ มันเป็นแอปใหม่อะไรเงี้ย แล้วเราก็ยังยืนหยัดที่จะช่วยร้านช่วยทุกคนในแอปนี้นะคะ ด้วยความแบบอยากจะสนับสนุนนะคะ ที่ love ที่แอปเขาไม่หัก เปอร์เซ็นต์จากร้านเลยนะคะ ก็คือ love ตรงนี้มาก เราก็เลยอยากจะส-ส-ส-สนับสนุนแอปนี้ไปนานๆนะคะ แบบถ้า เจอปัญหาอะไรก็เจอไปด้วยกันไม่เป็นไร นี่ โคตรเท่อะ งี้ต้องจ้างแล้วป่ะ โรบินฮูดอะต้องมาจ้างแล้วป่ะ เอ้ย เอ้ย ดูไม่ค่อยจริงจังแล้ว ไอ้เนี้ย ไอ้ดูไม่ค่อยจริงใจแล้ว แปลกๆแล้ว <laughs> เฮ้ย พูดจริง ฟังพูดจริงนะอันเนี้ย อืม อันหลังพูดเล่นนะ งงไปหมดเลยเนี่ย คนรู้บอกกูจะช่วย เอ้ย เชื่อถือมึงแล้วเนี่ย ตอนนี้อิ่มจริงๆทุกคนฟังว่า ฟังว่าฟังไม่ไหวแล้วอะ อืม ก็ทุกคนคะอย่าลืมนะคะ ไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดทุก everything ให้ฟังหน่อยนะคะ น้ำหนึ่งนะ อืม ติดฟัน อืม กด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 ให้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวฟางจะมาทำคอนเทนต์เรื่อยๆไปนะคะ จะมากินอะไรอย่างนี้ มาหิวอะไรอย่างนี้บ่อยๆนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ บ๊ายบาย กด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 